สรุปผลการแข่งขันศึกเพชรยินดี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวทีมวยราชดำเนิน ผลคู่ที่หนึ่งครับ เพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทย ชนะน็อกยกที่ห้า หลักหินศิษย์จ่าอุ้ม ผลคู่สอง ลูกกรอกเพชรแดงรถดี ชนะน็อกยกที่สาม โล่ทองกรวยในเมืองยิม ผลคู่สามครับ หนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรม ชนะน็อกยกที่สาม สมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝน ผลคู่ที่สี่ครับคู่เอกของรายการ ปาฏิหาริย์พอหลักบุญ แพ้คะแนนยอดธงสตโต้งปราจีน ผลคู่ที่ห้า เขตตะวันโรงเรียนกีฬาโคราช ชนะน็อกยกที่หนึ่ง ยอดธีรพงศ์ศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรี ผลคู่ที่หกครับ สกายนุ้ยสี่มุมเมือง ชนะน็อกยกที่สี่ ริมเขื่อนสราชนิกุล ผลคู่เจ็ดครับ ปราบศึก พยัคฆ์คำพันธ์แพ้คะแนนเพชรโพลงามสายันยิม ผลคู่แปด แสนเฮงลูกหนึ่งอุบล แพ้คะแนนบิ๊กบาสสิทธิ์จ่าอุ้ม และนี่คือผลการแข่งขันศึกเพชรยินดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาครับ ก่อนน็อกกันไปหลายคู่เลยสำหรับมวยในวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ คุณจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่อยากพลาดผลมวยนะครับ กดติดตามช่องเราไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ เสิร์ฟผลมวยทุกเช้าแบบนี้เป็นประจำครับ